โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนเราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
วันนี้นะคะจะให้นักเรียนมาทายชื่อสัตว์นะคะ อ่านักเรียนพร้อมยังคะลูก
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
อ่าคนที่หนึ่งน้องอะตอมนะคะ เริ่มเลยค่ะ
สิงโตค่ะ
สิงโตมีค่ะ อ่าทายถูกแล้วคนต่อไปเลยนะคะ
หมีแพนด้าค่ะ
อ่า อ่ามีแพนด้ายังไม่มีค่ะ
จระเข้ค่ะ
จระเข้ยังไม่มีค่ะ
กระต่ายครับ
กระต่ายมีค่ะ น้องอังเปานะคะ อ่าคนต่อไปนะคะ น้องเตชิน
เสือครับ
เสือยังไม่มีค่ะ
นกครับ
นกยังไม่มีค่ะ
หมาครับ
หมายังไม่มีค่ะ
ห่านครับ
ยังไม่มีค่ะ
เป็ดครับ
เป็ดยังไม่มีครับ
นกอินทรีค่ะ
นกอินทรียังไม่มีค่ะ
แมวค่ะ
แมวมีค่ะ เก่งมากนะคะ น้องมะนาว อ่ะคนต่อไปเลยนะคะลูก
ปลาฉลาม
ปลาฉลามยังไม่มีค่ะ
เอ่อ ปลาปลากระเป้าครับ
ยังไม่มีค่ะ
ปลา ปลาแซลมอนครับ
ยังไม่มีค่ะ อ่าวันนี้ไปเที่ยวสวนสัตว์นะคะ
ช้างครับ
ช้างยังไม่มีค่ะ
วัวครับ
วัวยังไม่มีค่ะ
ไก่ครับ
ยังไม่มีค่ะ อะไรนะคะ
ปลาทอง
ยังไม่มีค่ะลูก
ยีราฟค่ะ
ยีราฟยังไม่มีค่ะ
เต่าค่ะ
เต่ามีค่ะ น้องมะนาวนะคะ อ่า คนต่อไปเลย
ปลาวาฬค่ะ
ปลาวาฬยังไม่มีค่ะ
งูครับ
อะไรนะคะ
งูครับ
มีค่ะ เก่งมากน้องอังเปานะคะ อ่ะคนต่อไปเลย เตชินมาอีกแล้วนะคะ
ปลาดุกครับ
ยังไม่มีค่ะ
ไก่ครับ
ไก่ยังไม่มีค่ะ
สิงโตครับ
สิงโตยังไม่มีค่ะ
เสือครับ
เสือยังไม่มีค่ะ
ไปแล้วเหมือนกัน
อ่า น้องยูโรนะคะ
งูครับ
งูเพื่อนเอาไปแล้วค่ะ
ปลาฉลามค่ะ
ปลาฉลามยังไม่มีค่ะ
โลมาค่ะ
ยังไม่มีค่ะ อ่าน้องขวัญนะคะ
หมาค่ะ
หมายังไม่มีค่ะ เพื่อนเอาไปแล้ว
หมูครับ
หมูมีค่ะ อังเปาวันนี้เก่งมากเลยนะคะ อ่าคนต่อไป
นกแก้วครับ
ยังไม่มีค่ะ
นกฟลามิงโก้ครับ
ยังไม่มีค่ะ
นกเขาครับ
ยังไม่มีค่ะ
ม้าครับ
เพื่อนเอาไปแล้วค่ะ ยังไม่มีค่ะ
ลิงค่ะ
ลิง ยังไม่มีค่ะ
นกเอี้ยงค่ะ
ยังไม่มีค่ะ อ่าน้องขวัญนะคะ
ม้าลายค่ะ
ม้าลายมีค่ะ เก่งมาก อ่าคนต่อไปนะคะ น้องอังเปา
ช้างครับ
ช้างยังไม่มีค่ะ
สล็อตครับ
ยังไม่มีค่ะ
ปลานิโมครับ
ยังไม่มีค่ะ
เต่าครับ
เต่าเพื่อนเอาไปแล้วค่ะลูก
ม้าครับ
อะไรนะคะ เพื่อนเอาไปแล้วนะคะ อ่ายูโรมาอีกแล้วนะคะ อะไรคะน้องยูโร
ลิง
ลิง
เอาไปแล้ว
ยังไม่มีค่ะ
หมีแพนด้าค่ะ
หมีแพนด้า ยังไม่มีค่ะ แต่ถูกแล้วคำแรกอะไร อะไรคะน้องมะนาว
มาค่ะ
ยังไม่มีค่ะ
อูฐครับ
ยังไม่มีค่ะ มีปีกนะคะชอบบิน อันนี้ครูใบ้ให้นะคะ มีปีกแล้วก็บิน
นกพิราบครับ
ยังไม่มีค่ะ
นกครับ
ยังไม่มีค่ะ
นกอินทรี
ยังไม่มีค่ะ
ผึ้งครับ
ยังไม่มีค่ะ อะไรนะคะ ยังไม่มีค่ะ มีปีกนะคะ แล้วก็บินได้
นกฟลามิงโก้ค่ะ
ยังไม่มีค่ะ
ฟลามิงโก้ค่ะ
ยังไม่มีค่ะ
อีกาค่ะ
ยังไม่มีค่ะ
เอ่อ นก
ยัง ยังไม่มีค่ะ สีสันสวยงามนะคะ บินได้
นกแก้วครับ
ยังไม่ใช่ค่ะ
ปลาสลิดครับ
ยังไม่มีค่ะ
นกเขาครับ
ยังไม่มีค่ะ ยังไม่มีค่ะ
นกขมิ้นค่ะ
ยังไม่มีค่ะ นักเรียนคิดได้อะไรพูดเลยนะคะลูก
เป็ดค่ะ
ยังไม่มีค่ะ
เอ่อ เขารู้แล้ว เอิมนกกระจอกครับ
ยังไม่มีค่ะ
อีกาครับ
ยังไม่มีค่ะ
นกยูงครับ
ยังไม่มีค่ะ
สุนัขครับ
สุนัขยังไม่มีค่ะ เพื่อนเอาไปแล้วนะคะคำนี้ อ่าแอสเฟสนะคะ น้องแอสเฟสอะไรลูก
ม้าลายครับ
ม้าลายเพื่อนเอาไปแล้วค่ะ ตอนนี้เหลืออยู่ห้าชนิดนะคะ ปูยังไม่มีค่ะ อ่าน้องอะตอมอะไรคะลูก
ด้วย
อ่าครูจับเวลาแล้วนะคะ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบหมดเวลาค่ะ
ช้างค่ะ
ช้างยังไม่มีค่ะ
ไก่ค่ะ
ยังไม่มีค่ะ
เป็ดครับ
เป็ดยังไม่มีค่ะ
นกขุนทองครับ
ยังไม่มีค่ะ มีปีกนะคะ บินได้สีสันสวยงาม
อ๋อเป็นนกเพียดาวครับ
ยังไม่มีค่ะ
ผีเสื้อครับ
ผีเสื้อเก่งมากค่ะ เอฟเอตอบถูกนะคะ ผีเสื้อ อ่ะคนต่อไปยูโรนะคะ
เออเหลืออยู่เหรอ
อะไรคะน้องยูโร
ยูโรอยาก
ปลายังไม่มีค่ะ
นกเป็ดน้ำค่ะ
ยังไม่มีค่ะ
ค่ะใบได้ไหมครับ
ผึ้งยังไม่มีค่ะ
ใบ คำใบ
ใบนะคะ อยู่ในทะเลหลายคนชอบกินมาก อันนี้ครูใบให้
อ๋อรู้แล้วผมรู้แล้ว
อยู่ในทะเลผู้คนชอบกินมาก
เร็ว
อะไรคะน้องขวัญ
น้องขวานห้ามเกินสาม
ยังไม่มีค่ะ
เฮ้ย เอ่อ น้องเปาห้ามเกินสาม
อ่ะน้องอังเปาอะไรคะ หมดเวลาค่ะ
กุ้งครับ
อ่ะถูกค่ะ
เย้
กุ้งนะคะ หลายคนชอบกินมากนะคะ
กุ้ง
อ่ะเหลืออยู่อีกสามชนิดนะคะ ตอนนี้ เหลืออยู่สาม
ม้าน้ำครับ
ยังไม่มีค่ะ
เสือดำครับ
ยังไม่มีค่ะ
เสือดาวครับ
ยังไม่มีค่ะ
ใบ
อะไรนะคะ
แมวครับ
แมวเพื่อนเอาไปแล้วค่ะ
ปลาดาวค่ะ
ยังไม่มีค่ะ
งูค่ะ
เพื่อนเอาไปแล้วค่ะ ไอ้ครูจะใบ้ให้อีกนะคะ หลายคนกลัวมาก ดุกดิกดุกดิก
ปลาฉลามค่ะ
ยังไม่มีค่ะ
นอนครับ
นอนค่ะ ถูก
ใบแล้ว
อันนี้ใบ้ให้นะคะ
ใบแล้ว
อ่าเหลืออีกสอง
นอนชายเขียวอะไรอ่ะ ได้หนึ่งอัน
สองอย่างนี้อยู่ในสวนสัตว์
จิงโจ้ครับ
อะไรนะคะ
จิงโจ้ครับ
ถูกค่ะ เก่งมากจิงโจ้ เหลืออยู่หนึ่งอย่างนะคะ
ใบครับอย่างเดียว
อ่าน้องโอลี่นะคะ
เสือขาวครับ
ยังไม่มีค่ะ
ม้าครับ
ยังไม่มีค่ะ
คิงคองครับ ใบครับ
ยังไม่มีค่ะ ใกล้ถูกแล้วนะคะ ตัวใหญ่ๆนะคะ หุ่มพุ่มชอบอากาศหนาวมาก
ผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมรู้ครับผมรู้แล้วครับ
อันนี้ครูใบให้แล้วอะ อะไรนะคะ
สีขาวครับ
อ่า น้องตอบว่าหมีอะไรเมื่อกี้
สีขาว
เอาหมีขาวครูให้นะคะ เพราะว่า
มันเป็นหมีขั้วโลก
อ่าเพราะว่ามันคือหมีนะคะ เอายูโรถูกนะคะ
หมีขั้วโล ก นี่ขั้วโลกเหนือ
อ่ะเกมนี้ไปเที่ยวสวนสัตว์สนุกไหมคะลูก
สนุกมาก
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ